อาจารย์วิเชียรเขาแกล้งเราแต่จริงเขามีอะไรซ่อนอยู่ <laughs> เรามีเวลาประมาณ10 นาทีก่อนเที่ยงนะครับยินดีรับฟังการ sharing จากฟลอร์นะครับแต่ผมเรียนให้ทราบ กรุณาช่วยกันจินตนาการนี่ว่านี่เป็นกลุ่มวงกลมนะฮะ <laughs> ฟากนี้ถ้าทางวงมันหนาไปหน่อยเชิญเลยครับอาจารย์เลขาเชิญครับ
เดียนฟังจาก4กรณีศึกษานี่แล้วนะคะ ก็ <coughs> เห็นประเด็นหนึ่งที่เหมือนกัน ทั้ง4เคสเนี่ย โดยเฉพาะ ประเด็นที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างครูและศิษย์ ซึ่งตรงนี้ค่ะอาจารย์เป็นฐานของความสำเร็จ เพราะว่าเมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ย เราได้มีโอกาส <coughs> คุยกับมีสิงคโปร์ด้วยนะคะท่านอาจารย์วิเชียร มีสิงคโปร์มีฮ่องกงและเกาหลี ซึ่งเขาได้คะแนนพีซ่าเนี่ย ประสบความสำเร็จมากแล้วก็ทีมส์ด้วย สิ่งอันหนึ่งที่เราเรียนรู้และสอดคล้องกันมากก็คือ อย่างที่อาจารย์หมอวิจารณ์พูดเนี่ย ว่าปริญญาของครูเนี่ย มันไม่ได้บอกเป็นตัวบอกความสำเร็จของเด็ก ยืนยันและยูเนสโกเองมีการวิจัยทั่วโลกเนี่ยก็ยืนยันตัวเนี้ย และประเทศอื่นก็มีปัญหาเหมือนเราหรอกค่ะคือครูก็อยากได้ปริญญาตรีปริญญาโทเอกก็ว่าไป แต่อันที่มันมีผลมากเนี่ย ยืนยันก็คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเด็ก เด็กกับครู เพราะฉะนั้นทั้ง4กรณีเนี่ยดิฉันคิดว่าฐานสำคัญที่ประสบความสำเร็จเนี่ยท่านแก้ได้ถูกจุด แล้วก็ทั้ง4เคสก็ยืนยันตัวเนี้ยแต่ว่ามีวิธีการที่หลากหลายต่างบริบทน่าสนใจมากค่ะ แล้วที่ชื่นใจก็คือมีผู้บริหารโรงเรียนอย่างน้อย2ท่านบนเวทีเนี่ย ได้ทำเป็นตัวอย่างเพราะเรามักจะบ่นว่าเราไม่เห็นตัวอย่างของผู้บริหารนะคะแล้วเดนก็ดีใจท่านผอ.เขตเนี่ยอยู่ตรงนี้ มันพิสูจน์หลายอย่างนะคะคือไม่ได้ไปอยู่ในกรมกระทรวงเพราะตอนนี้เขากำลังวิ่งแก้ keyword ที่จะอยู่ในนโยบายไม่ให้เป็นคำของรัฐบาลชุดที่แล้วตอนนี้เริ่มต้นแค่แก้ keyword ก่อนแต่เดี๋ยวจะตามดูว่าเขาจะแก้อะไรอีกนะคะ อันนี้ชื่นชมท่านผอ.เดี๋ยวก็คิดว่าสุพรรณเขต2นี่แหละจะเป็นตัวอย่างยกทั้งเขตให้เห็นว่าทำได้ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ผมประโยชน์คุปกาญจนากุลจากมหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ <coughs> วันนี้ดีใจมากเลยได้มาร่วมและก็ได้เจอเพื่อน หลายคนที่ไม่เคยเจอกันมาเป็นเพื่อนเก่า ผมคิดว่าที่ท่านทั้งหลายนำเสนอเนี่ย เป็นการแนวคิดในการปฏิรูปการศึกษาทางเลือกที่ extreme มากของท่านอาจารย์วิเชียรเนี่ย แต่ผมคิดว่าที่คุณหมอวิจารณ์พูดถึงก็คือ กระบวนการเรียนรู้เนี่ย มันน่าจะมีองค์ประกอบ3อย่าง หนึ่งก็คือ content อันที่สองก็คือ process อันที่สามก็คือ outcome ผลลัพธ์การเรียนรู้ คราวนี้ เราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเรื่อง content มากโดยเฉพาะเขตโดยส่วนกลางเนี่ย เขาก็จะเป็นห่วงเรื่องเนื้อหาในหลักสูตร แต่ การวัด การประเมินต่างๆเนี่ย ไม่แปลกใจที่ของท่านอาจารย์วิเชียรได้ศูนย์ เพราะว่าไม่ได้วัด outcome ใน critical thinking ของคุณหมอวิจารณ์หรือ เรื่องการทำงานเป็นทีม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ทำยังไงถึงให้ ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆที่คุณหมอพูดถึงว่าโอเคในผมชอบไป สไลด์ที่ว่ามีพูดถึง สาระการเรียนรู้แล้วก็มี life skill มี learning skill มี media แล้วก็รองรับด้วยการปรับเปลี่ยน curriculum and instruction เรื่องต่างๆเนี่ย แต่เราเนี่ย ในที่เป็นอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยจับไปผิดก็คือว่า ไป ทิ้ง learning content ที่สำคัญกันแต่ว่าไปทำเกษตรโดยไม่ได้ยึดโยงกับสาระการเรียนรู้จากประสบการณ์ ก็เกษตรก็เกษตรทำอะไรโดยครูเนี่ยอาจจะจับประเด็นผิด ว่าจริงๆเนี่ย ไอ้ skill learning skill หรือ inspiration ที่จะปลูกฝังให้กับเด็กเนี่ยเป็นยังไงหรือจะสอดแทรกบูรณาการยังไง ผมคิดว่านี่เป็นประเด็นที่ เวลานำไปใช้กับโรงเรียนอื่นๆแต่ของท่านอาจารย์วิเชียรเนี่ยผมคิดว่า ก็ดีมาก ที่ผมคิดว่า เห็นด้วยกับคุณหมอวิจารณ์ว่า เด็กเราเรียนเยอะ ผมค่อนข้างมีประสบการณ์น้อยนะ แต่ที่เป็นครูสอนประถมแต่ตอนนี้ก็ใกล้ชิดกับประถม ผมคิดว่า ในสาระเนี่ยมันเยอะมากเลยป.1 ป.2 ป.3 เนี่ยผมอ่าน McKinsey Report เนี่ยก็บอกว่าเด็กที่ฟินแลนด์เนี่ย จะไม่เข้าโรงเรียนก่อนอายุ7 ขวบ แล้วใน2 ปีแรกเนี่ยก็จะเรียนไม่เกิน4 หรือ 5 ชั่วโมง แต่หลังจากนั้น15 ปี เด็กฟินแลนด์เนี่ย ติดอันดับโลกในคณิตศาสตร์ในวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่ฟังคุณครูเนี่ยมันสามารถบูรณาการแล้วก็ทุกวิชา แล้วก็โดยใช้ วิถีชีวิตเชื่อมโยง ในการเรียนรู้เป็นสื่อในการเรียนรู้แล้วเขาก็ เกิด โยงกับสาระการเรียนรู้แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจเมื่อมีแรงบันดาลใจก็เห็นด้วยคุณหมออาจารย์มันจะขับเคลื่อนอย่างมหาศาลที่จะ ศึกษาอ่านด้วยตัวเอง แต่ที่สำคัญแน่นอนคือเขาได้ skill learning skill ได้ life skill ซึ่งผมคิดว่า มันเป็นทักษะที่สำคัญมากในศตวรรษที่21แต่ว่าไม่ทราบว่าการศึกษาไทยเห็นความสำคัญเรื่องนี้หรือเปล่า ครับ ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ อีกสักหนึ่งหรือสองท่านไหมครับ เชิญครับ
ก็ ที่เจอหลายๆท่านในนี้นะครับผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่มีก็คือ ทุกท่านมีอุดมการณ์ แล้วก็มีใจนะครับ แต่คราวนี้ที่ลุกขึ้นมาพูดเนี่ยอยาก จะพูดถึงว่า ในมหาวิทยาลัยเนี่ย ยังไม่มีแนวคิดชมรมครูเพื่อศิษย์นะครับ คนที่จะไปเป็นครูเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัย4 ปีเนี่ย ท่านไม่ได้สอนให้เป็นครูเพื่อศิษย์ พอจบแล้วท่านจะไปสอนเขาตอนไหนนะครับ ตรงนี้ขอฝากท่านไว้ว่า จริงๆเนี่ยถ้า ปลูกฝังอุดมการณ์ตั้งแต่เรียนปริญญาตรีเนี่ยเตรียมพร้อมเขาเนี่ย จบออกไปเนี่ยจะง่ายง่ายมากเลยครับ ที่เขาจะไปทำของเขาเองได้ต่อไป เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ชุมชนครูเพื่อศิษย์เนี่ย อาจจะต้องขยับมาดูที่มหาวิทยาลัยตอนที่อาจารย์สอนคนที่จะไปเป็นครูนี่หรือเปล่านะครับนี่ขอฝากไว้ครับขอบคุณครับ
ก็บังเอิญโจทย์คล้ายกันมากเลยนะคะ ในฐานะที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย <laughs> คือฉันมีโจทย์ว่าผู้เรียนเป็นสำคัญก็เหมือนจะเป็นประโยคคำถามหรือว่าประเด็นเดียวกันนะคะแต่ที่ ความเป็นห่วงของพวกเราที่อยู่ตรงนี้ก็คือนักเรียนที่เป็นเด็กนะคะแต่ที่จริงผู้เรียนรู้ที่สำคัญมากๆก็คือคุณครูค่ะเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างครูกับลูกศิษย์นั้นสามารถสร้างการเรียนรู้ได้และรวมทั้งตัวอย่างทั้งหลายนั้นมีตัวอย่างของการสร้างแรงบันดาลใจ กับนักเรียนที่เป็นเด็กๆนะคะ ตัวอย่างของพี่ดุษฎีก็อาจจะมีแววๆของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูแต่ดิฉันรู้สึกว่าหน้าที่ของเราหลายคนก็เป็นครูสอนนักเรียนนี่แหละค่ะแต่ท่านจะไปสร้างแรงบันดาลใจกับเพื่อนครูยังไงหรือท่านที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยดิฉันอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะคะเราจะไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนครูที่กำลังทำงานครูยังไงรวมทั้งนักศึกษาที่จะไปเป็นครูยังไงเป็นโจทย์ที่ดิฉันรู้สึกว่าต้องกลับไปทำนะคะแล้วก็พยายามที่จะสะสมประสบการณ์เหล่านี้เพื่อพัฒนาตัวเองที่จะเป็นครูของครูให้มีครูที่เรียนรู้จากการทำงานครูได้อย่างต่อเนื่องค่ะขอบคุณค่ะรู้สึกว่าได้โจทย์เนี่ยมันน่าจะสำคัญ ไม่แพ้ได้ความรู้นะคะ
งั้นขออนุญาตเติมนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับทุกท่านด้วย งั้นคิดว่าการศึกษากระแสหลักนะ มันเป็นชุดความคิดชุดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คนพึ่งตนเองไม่ได้ แล้วนั้นคิดว่าการศึกษาทางเลือกที่ช่วงนี้เกิดขึ้นเป็นอันมากอ่ะเป็นอีกชุดความคิดหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ต้องไปสู้กันหรอก แต่ว่าใครอยากจะพึ่งตนเองก็หาทางออกกัน และเน้นคิดว่าชุมชนของเราวันนี้และพรุ่งนี้ก็คงมาหาทางออกกันอ่ะ ไม่ต้องพึ่งใครอ่ะ พึ่งตัวเองแล้วก็จับมือกันไปนะคะขอบคุณค่ะ
ผมจะพยายามรักษาเวลานะครับอยากจะเรียนว่าอย่างนี้นะครับที่ประชุม2วันนี้เราจะเป็นกระแสหลักนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ชวนอาจารย์ทุกท่านมาเป็นทางเลือกนะครับเราจะเป็นกระแสหลักนะครับแล้วก็ด้วยความสัตย์จริงในฐานะที่เป็นคุณหมอแล้วก็มาช่วยงานมูลนิธิสดศรีสฤษดิ์วงศ์ ผมเป็นหนึ่งคนในประเทศไทยที่ไม่รับการวัดผลนักเรียนแบบนี้ผมอยากรู้จริงๆว่ามีใครคิดเหมือนผมอะ อยากรู้จริงๆนะ อย่าลืมที่อาจารย์วิจารณ์ท่านเลคเชอร์นะครับเราต้องการ formative assessment ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์วิเชียรเผชิญนั้นเรายินดีรับคำท้าเพราะเราจะสร้าง formative assessment ให้การศึกษาทางเลือกดู ทางเลือกหมายถึงใครนึกออกนะครับเพราะเราหลักนะครับ พวกนั้นนะทางเลือก <laughs> เราจะค่อยๆทำแล้วสร้าง formative assessment ให้การศึกษาทางเลือกซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของประเทศดูตอนนี้กระแสหลักมีอยู่แค่70คนประมาณนี้ นะฮะ เพราะอะไรครับเพราะอาจารย์วิจารณ์พูดหลายครั้งนะครับไม่มีใครเก่งมา จากบ้าน พูดง่ายๆว่าพวกเรา70คนไม่มีใครเก่งมาจากบ้านนะครับ5ท่านนี้ด้วยนะฮะขออภัย เราต้องการชุมชนการเรียนรู้ เราต้องการ PLC นะครับตำราที่อาจารย์ได้ยกมาให้ดูแล้วก็ reference จำนวนหนึ่งบอกว่า เราต้องการ PLC เราต้องการชุมชนการเรียนรู้ของคุณครู คุณครูเป็นผู้เรียนรู้คนแรก และเรียนรู้ไปพร้อมกันกับศิษย์ดังนั้นงานนี้เป็นไปได้เราจะเป็นกระแสหลักได้ต่อเมื่อเราช่วยกันสร้างชุมชนการเรียนรู้ เราถึงชวนอาจารย์ทุกท่านมานะครับเพราะเราเชื่อว่า ไม่ใช่มีเพียงประเทศไทยไม่มีแค่5คนนี้หรอก ไม่เป็นไปไม่ได้มีอีกแน่นอนแน่นอนอาจจะไม่ใช่คนส่วนใหญ่ของประเทศแต่มีมากกว่านี้เป็นหลักร้อยหรือไม่ก็หลักพันเผลอๆก็หลักหมื่นแต่ไม่ใช่หลักแสน เพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างชุมชนการเรียนรู้ครูเพื่อศิษย์หรือ PLC ได้ อันนั้นคือสิ่งที่ทางมูลนิธิสยามกัมมาจลกับสดศรีสฤษดิ์วงศ์เนี่ย ขออนุญาตใช้คำของอาจารย์วิจารณ์อีกครั้งหนึ่งก่อนปิดประชุมภาคเช้านะครับว่าเราจะมาช่วยเราจะปูเสื่อให้ เราจะปูเสื่อให้เชิญอาจารย์นั่งเสื่อ แล้วสร้างชุมชนการเรียนรู้ครูเพื่อศิษย์ด้วยกันนะครับก็ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่สละเวลาฝ่ารถติดมาร่วมกัน2วันนี้แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ทั้ง5ท่านนะครับที่ แสดงตัวเล่าเป็นตัวอย่างให้ฟังก่อนยังมีอีก65ท่านที่ฟลอร์ยังอยากเล่าด้วยนะครับเชิญคุณอ้อเลยครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้บนเวทีค่ะ